ปักกิ่งให้การสนับสนุนอย่างชัดเจนที่สุดแล้วกับการทำสงครามของรัสเซียกับยูเครน โดยมาจากคำพูดของเจ้าหน้าที่ลำดับที่สามของจีนในการไปเยือนรัสเซียเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
美国和北约。
เราเห็นว่าสหรัฐและพันธมิตรนาโต้กำลังขยายอำนาจใกล้พรมแดนรัสเซีย ซึ่งคุกคามความมั่นคงของชาติและชีวิตพลเมืองรัสเซียอย่างร้ายแรง เราเข้าใจดีถึงความจำเป็นในมาตรการทั้งหมดที่รัสเซียดำเนินการ เพื่อปกป้องผลประโยชน์หลักของตน เรากำลังให้ความช่วยเหลือ
หลี่จั้นซูเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงลำดับสามของพรรคคอมมิวนิสต์ เขาไปเยือนมอสโกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและพบกับปูติน คำพูดดังกล่าวเป็นการพลิกกลับจากท่าทีก่อนหน้าของปักกิ่ง ก่อนหน้านี้แม้ว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะหลีกเลี่ยงการประณามรัสเซียที่รุกรานยูเครน แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่จีนแสดงความเห็นด้วยต่อหน้าสาธารณะ พรรคคอมมิวนิสต์ยังไม่ยอมรับว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือ ในการพบปะครั้งนี้ หลี่จั้นซูกล่าวเพิ่มเติมว่า
那么我认为。
ในประเด็นยูเครนเราเห็นว่ายูเครนผลักดันให้รัสเซียตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหลือวิสัย และในกรณีนี้รัสเซียได้ตัดสินใจครั้งสำคัญและตอบสนองอย่างจริงจัง
คำแถลงการณ์การประชุมของจีนอย่างเป็นทางการไม่ได้เอ่ยถึงการสนับสนุนของหลี่ ผู้นำจีนสีจิ้นผิงพบกับปูตินที่คาซัคสถานเมื่อวันพฤหัสบดี เครมลินกล่าวว่าทั้งสองจะพูดคุยเกี่ยวกับสงครามในยูเครน